ค่ะนมัสการค่ะปู่
อ่าเจริญพร
อ่านมัสการ
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
ว่าหลายเรื่องวันนี้
ค่ะ
แม่นกันกันกรอบๆแล้ว
อืม
แค่นี้ละ
เน้นเน้นเน้นแล้วเนาะปู่เนาะ
ก็ได้สำนี้เขาเฮ็ดเลขคำนวณ
อืม ค่ะ
ตามสูตรตามยังหน้า
ค่ะ
ตามสูตรตามนั่นไปตามทางเดิน
ค่ะ
ท้ายตรงนั้นก็อยู่กับบุญบารมีเออ
ค่ะ
โชคลาภ ถ้ามีบุญซื้อตัวเดียวมันก็ถูกแต่ว่ามีมันก็บ่ถูกอืมอย่างนั้นนะอืม
ค่ะ
มีเขามีรถคือกันนั่นเลยก็ได้
ห้าแปดสองเก้าเก้า
ค่ะ
สิบเจ็ดกุมภา
ชุดเงินล้าน อันนั้นเลข
อันเดียว
อันนั้น
อันนี้เต็มเลยเขาเต็มเขาบ่ได้กักนี่ชุดชุดนี่หกตัวคือออกจากนี้แล้วนี่
อ๋อ อืม เอาเอาทางนี้เนาะปู่เนาะ
อืม แม่นคือสองสองแปดสองเก้านี่คือบักสองเขาบ้านเนี่ยมาใส่เห็นปะสองเก้านี่
โอ้ ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้เลขนี่แปดกับเก้า
ค่ะ
ก็เด่นเด่นมันนี่เด่นเก้านี่
ค่ะ
เด่นเก้านี่เก้านี่มันเป็นตัวเด่น เด็กอะนั่นไปนะ
อืม
นี่สุดเปรียบเปรียบเทียบกันนี่เลขสามศูนย์เขาเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เขาเด่นเก้า
ค่ะ
มันออกหาเก้ากับเก้าสองนี่
ค่ะ
ตัวเด่นเขานี่
อืม
วันมาหาเขาเด่นสาม
ค่ะ
เด่นสามนี่เขากับประกอบไว้มันกับสามเก้าสามศูนย์ที่เขาบอกนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นี่ วันนี้เขาเด่นนี่เด่นเก้า
เลขเก่า
จับเก้าไว้เอาสองศูนย์มาใส่ตัวนี้
อืม
พยายามจับเก้ากับแปดไว้
สิเป็น
ครับแมนพยายามจับสองสองตัวนี้ไว้นี่เอาสองส่วนนี้ถ้าน้ำใส่นะ
อืม อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คือตัวที่มาใส่น่ะเป็นสองสามห้าอืม
อืม
แล้วก็พยายามเบิ่งตัวนี้เด้อถ้าผู้อัน ที่ตามตลอดนะ
ค่ะ
มาเก่าตัวนี้
อืม
ออกทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
อืม
มาหันมาศูนย์
ค่ะ
ออกบนออกล่างเนี่ยนี่ตัวนี้
ค่ะ แมนแมน
คือจุดนี้เด้นี่จุดนี้
จุดจุดทึ่งเนาะปูเนาะอืม
เออมาหาประกอบให้นะ
อืม
คือพูดถ้าเบิ่งประจำนี่คือเขาประกอบให้สองตัวนี้เนี่ยเลยสามศูนย์สามเก้าอืม
ค่ะ
ค่ะ
พอมาบนมาล่างนะ
ค่ะ
อืมเรียกเขามัน ไปได้ล่างได้บนนะ
อืม
วันนี้เขาก็หาเก้าอ่าอันนี้ก็เก้าสองมาได้เฮ้ยเขาจับเขาสีเด่นให้ตัวเดียวเลย
อืม
เด่นบักเก้ามาหันเขาเด่นบักสามเขาก็เลยจับใส่สามศูนย์สามเก้านี่งวดนี่
ค่ะ
มันเด่นบักเก้าก็แต่ตัวนี้เดียวพยายามมึงตัวนี้เออ
ค่ะ
เด่นเก้า
เออเด่นเก้านี่ก็นี่คือจับคู่กันมี สามเก้าเจ็ดเก้าก็เป็นได้แล้วก็สี่เก้าห้าเก้านี่ คือเขาอันเริ่มตัวกันมากนี่สามแปด
อืม อืม
สามเก้า ตาคิดว่าเนี่ยๆก็คือหกคู่นี่นี่หกคู่นี่ที่เขาจับมานี่เขาจับแปดจับเก้านี่
ค่ะ
ที่มีเห็นเลย
ค่ะ
อืม คือแค่นี้เลขหกคู่บนล่างไปเลยบนล่างเรื่องตะวันนินล่างหลายก็บน
ค่ะ
ชุดนี้
อืม
อืม
ชุดนี้ชุดชุดชุดนี้ชุดนี้มันชุดเงินล้านต่างหากมันบ่ค่ะปู
มันก็ออกจากเดียวกันเนี่ยเออคือเขาจับเต็มเต็มคือบ่
อ๋อออกจาก
เต็ม
บ่กักเต็มที่สุดดีๆนะ
เออ เต็มเต็ม
อ๋อ
เขามาใส่เนี่ย
สูตรเอา
ค่ะค่ะ
เพื่อจับให้นะ
ปูเนาะ อืม
คือส่วนนี้เล่นได้
อืม
หกคู่นี่ถ้ามีพยายามมีนี่หกคู่นี่
ค่ะ อืม
เล่นได้
อืม
สองแปดสองเก้า
คือถ้าเน้นก็คือเน้นตัวนี้ล่ะเน้นที่แรกนี่เห็นบ้านนี่หาเก้านี่เน้น
อืม
ค่ะ
ห้าเก้า
เน้นที่แรกนี่เด่นนี่
ค่ะ
หาเก้า สมมุติก่อนหาเก้าสามแปดเขาเด่น ถ้าบ่นั่นหลายมันก็ ถ้าบ่วงกลมเนี่ยมันปันซื้อบ่ได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ชาวบ้านก็เดือดร้อน
ปูเน้นให้หาเก่าเนาะตาเนาะ
เก้า ตาสองนี่ก็มีหมอมากันสองนี่สองเก้าว่ามาสมุดทางล่างได้นี่สองนี่อืม
ค่ะ
นี่สองเก้า
สองเก้าก็เน้นเท่าไหร่บ่ค่ะ
อืม
มันก็เบิ่งเอานี่หกหกโคเฮานี่ <laughs> หกโคตาเฮาอันนี้หลายมันก็ก็ดีนั่นหลายมันสิหลายโตโพด
<laughs> อ่า
ค่ะค่ะ
เบิ่งเอานะมักเลยก็เล่นอืมอยู่กับบุญวาสนาแล้วมันบ่หลายเลยของกูนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม กูนี่พิจารณาเบิ่งเอา ถ้าผู้ใดหาหลักสิบหลักหน่วยได้ก็พยายามอืมก็มากลับกลับเอา
อืม
บนล่างมีแค่นี้
ค่ะ
คือสุดเต็มนะมีแค่นี้นะของกู เอากันกล่องมาแล้วนะเหลือเหลือแค่นี้นะ อืม
ได้นิมิตได้หยังตืมบ่ปู่
เขาเจ้ามาเขียนให้สามตัวอยู่สามมือจำบ่ได้
อืม
อืมคือบอกตรงๆเลย
ค่ะ
มาเขียนให้เออวันนี้ละสิได้เลขเลยจำได้ที่แรกเอาไปก๊อกที่สอง รับไป เตือนขึ้นมามืดตึ๊บเลยจำบ่ได้
ค่ะ
ก็เลยอธิษฐานอีก มาอีกบังก็ดูว่าสั่น มือมือที่สอง คืนที่สองก็มาอีก
ค่ะ
เตือนขึ้นก็จำบ่ได้อีกเมื่อคืนนี่คืน
อืม
<laughs> คืนที่สามนี่จำบ่ได้เออบ่ได้เว้าแล้วว่าสั่น <laughs> มัน
ว่ามันสิไปออกตัวนี้แล้วบ่ปู่สองเจ็ดเก้า
คือถ้าว่าเขียนเลขเลขกันตามนั่นไปก็ต่ำๆเลยถ้าเลข
อืม
เลขกันดีนาเลขได้สามสามแปดสามแปดสามเก้านะ
ค่ะ อืม
ถ้าเลข ตาม นั่นไปตามมันทั้งเดือนมันน่ะคิดว่าน่าที่เขาบนเขาล่างเลขวันนี้
อืมชุดนี้ชุดนี้เนาะปู่เนาะ
แมนพอหันเขาเขากับพลาดแต้มเดียวดินี่ นี่ เขาพลาดแค่บักแปดเออ นี่บักบักสามบักศูนย์มาแล้วเนี่ยเออสามสามศูนย์เก้าเห็นปะ
ค่ะ
อืมมันมีบักแปดตัวหนึ่งเขาเขาบอกมาใส่
อืม อืม
เขาเรียกสุดนี้สุดนี้มันเขาบัตรสุดกลางนี่
ค่ะอืม
มันก็ได้เลยได้สุดเดียว
อืม
นี่คือคือสุดนี้ นี่สุดนี้เขาเขาคัดบ้านเนี่ยมันมันได้ทั้งบนทั้งล่างนี่นี่
อืม
เห็นปะได้สามตัว นี่
อืม
ธรรมดามันตัวโตมันเคยหนึ่งหาเก้าเขาเลย
อืม
ค่ะ
เขาคิดเพี้ยนเขาเลยเอาตัวนี้
อืม
อืม
ค่ะอืม
มันจะได้สามตัว มาธรรมดาเขาแปดมามีส่วนหนึ่งเป็นแปดอืม
อืม
นี่ฮะก็วันเขาก็มาแปดแล้วแปดสามนี่มันก็มานำไปได้แปดสามตัวนะ
ค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
แล้วเขาบักเก่ามา
ค่ะ
ตัวเด่นนี่ คือว่านี่เปลี่ยนสูตรใหม่นี่มาเสริมแนวนี่อาจอาจจะเขาบนล่าง
ค่ะ
อืม
เรียกสูตรนี่
ค่ะ
นี่แหละให้จับ
อืม
คือสองสูตรนี่มาใช้ตัวนี้เลย
ค่ะ
อืม
ตัวนี้ยางไว้
เด่นเก้าเนาะ
ยิ่งว่านี่เนี่ย นี่เห็นปะที่ปูบอกให้ปูจับตัวนี้เออก็บอกเลยนี่มันก็ว่าหาเก้าอืม
ค่ะ
ค่ะ
หาเก้ากับเก้าสองนี่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่มาหันน่ะ ปูเรียนให้ตัวเดียวนี่นี่เรียนสามเห็นป่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันมาทั้งบนทั้งล่างสามน่ะ
อืม
อืม นี่ว่านี่ เด่นเก้าเลยแปดกับเก้าสุดนี้
ค่ะ
ค่ะ
ชุดนี้เนาะ
ถ้าจุดมันคือตัวนี้นี่คือตัวเรื่องเนี่ยบักบักหากับมีหมอมาเนี่ยบักหา
ค่ะ
ค่ะ
กับนี้กันคือใช้หาเก้า
ค่ะ
อืม
หาเก้าหาแปดเก้าหาแปดคือเป็นตัวรองหรอก
อืม
อืม คือตัวตัวตรงมันคือตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บักเก้าบนเก้าล่างนี่มาหาเก้าหรือ หรืออาจมาตั้งหาเก้าเก้าสองสองเก้าก็เป็นได้นะ
ค่ะ
มาบนมาล่างนี่อืมคือเขาเลยเอาเอามามาสองสองตัวได้นี่
อืม
อืมคือส่วนนี้มันเป็นส่วนเด่น ว่าจุดมันนี่เบิ่งเบิ่งเดือนนี่ จุดตัวนี้นี่ จุดตัวนี้เก้านี่ ออกหาเก้ากับเก้าสอง
ค่ะ
มาหันศูนย์จุดนี้นี่
อืม
แต่เขาประเด็นเขาเด่นตัวนี้เขาก็มาจับเซตัวมันบ่ใครรถนี่บักสามศูนย์เขาก็ได้สามศูนย์
ค่ะ อืม
สามศูนย์สามเก้านะ จุดนี้บักศูนย์มาบนมาลางนี่นี่บักเก้ามาบนมาลาง
ค่ะ
อืม
อืม
มาหันกับมาศูนย์แปดกับสามศูนย์ป่ะ
ค่ะ
อืม
ตัวนี้เออนี่งวดนี่ ก็ทางทางเก่ามันก็คือนี่บัก
อืมเก้า
บักเก้านี่ด้วยบัด
เก้า
อืม
มันมาหาเก้ากับ
อืม
สองเก้าได้
อ๋อ
แม่นเบิ่งเบิ่งงานถ้ารุดมาแค่แปดสองสองแปดแล้วก็ห้าแปดแปดห้านะ
ค่ะ
อืม
อืมคืออันนี้เขาเขา เขาเอาเต็มเต็มเต็มไว้แล้วนะล็อกไว้แล้วบักสามเห็นป่ะสามเก้า
ค่ะ
ค่ะ
บักสามก็มีมองมาเห็นป่ะนี่
อืม
เกียนเขากับพ่อกันกันไว้ที่ดอกเกียนนี่เพราะมันเป็นมามันทางเดือนมันมันคือ
ค่ะ
มันคนละสูตรอันนี้สูตรหนึ่งนี่มันเป็นมาหันเป็นสามแปดศูนย์นี่สามตัวเอาเลยเอายกมาเบิดเลยนี่มันออกทั้งบนทั้งล่างนี่ทางกีฬามันจะมีบนมีล่าง
อืม ค่ะ อืม
เด็กสูตรนี้มันก็มีสองสองเจ็ดโอ้สองเก้าเนี่ย สองเก้าอาจมากี่เก้าได้นะถ้ามาแบบเก่ามันมากี่เก้าเขาเลยเพียเพียไว้ตัวนึงนี่ตรงนั้นก็มีอัน
ค่ะ
สองคนนี่ก็มีแค่นี้ละ อืม ถ้าผู้อัน เรียกว่าเขาเจ้าหลายก็ดีหรอก
อืม นั่นเดี๋ยวดอกปู
สองคนนี่แม่น
มันก็ถือว่าเลขมันบ่หลายคู่ดอกค่ะปู
ครับ อืม แม่นถ้าตรงกันกับหลายๆสำนักกันจังเปนั่นไปอืม
อืม
ครับมันก็อยู่กับบุญวาสนาเขาล่ะแม่นเจ้าที่บวกลบคูณหารไปมันได้ก็สร้างไปสั้นเออเสียกผูกข้ออืมไปรวบพ้นจนนั้น
ค่ะ อืม
เหลี่ยมมันก็คือเก่าบุญบารมีบ่มีมันก็บ่ได้คือเก่าอืม
ค่ะ
คนผีนอนบ่ได้นอนดีเนาะไปกวนผี
ค่ะ
บกผีขึ้นมาตามไปมันก็บ่เข้าคือเก่าอืม
อืม
ก็จะบอกกันอยู่ก็จะอยากให้มันถือต้านบุญต่อของบ่มีมันก็บ่ได้
ค่ะ
บางเที่ยก็เออเห็นหลายดิ
อืม
จับมือใส่ก็ทกออกอืมคนบารมีบ่มีแต่กี้ผู้ที่สองเฮ็ดไปก็บ่ถือ
อืม ค่ะ
มาภาวนามาเฮ็ดบุญกุศลเฮ็ดคือกันเฮ็ดอยู่ตลอดเด้บ้านคือมาก็ใส่ร่องครูบาอาจารย์คือกันเออ
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดละเก้าวัดสิบวัดที่กันเออเฮ็ดบุญอยู่ประจำอืมแต่สร้างบารมีเจ้าของเฮาอยากเฮ็ดหยังมันก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือถ้าบุญบ่มีก็เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำ
ค่ะ
สร้างบุญบารมีแต่ก่อนสิเฮ็ดนั่น อย่าไปนั่นให้เฮ็ดกับครอบครัวของก่อนบ่ได้มีพ่อมีแม่ก็
อืม
นั่นล่ะให้พ่อเลี้ยงพ่อแม่ก่อนอืมจังมาให้ครูบาอาจารย์อืมจังเฮ็ดนำวัดนำว่า
ค่ะ ค่ะ
เออการเฮ็ดบุญกุศลน่ะเฮ็ดให้มันได้ดีเฮ็ดได้บุญได้ดี
ค่ะ
อืมแนวอันพ่อแม่อันทุกข์ยากอยู่ไป เฮ็ดบุญนำปู่นำหลวงปู่หลวงตานี่มันก็บ่ได้บุญอืม
ค่ะ
ค่ะ
เอาครอบครัวของก่อน
ค่ะ
ค่ะปู่
เฮ็ดก็อย่าไปเฮ็ดให้มันทุกข์กับของ
ค่ะ
เอาคนถือเออแสนสองแสนนี่เออไปเฮ็ดเป็นหมื่นสองหมื่นนั่นจะไปนั่นไปร้อยสองร้อยสิบบาทยี่สิบบาทนี่คือใจบริสุทธิ์ให้มันได้บุญอืม
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งเฮ็ดทั้งห่วงน้ำเงินมันบ่ได้บุญกุศล
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดให้มันเป็นบุญดีๆนะสร้างบุญบารมีบ่จำเป็นต้องเฮ็ดหลาย
ค่ะ
อืม
อืม
เฮ็ดด้วยจิตศรัทธามันสิได้บุญเหมือนแต่นั่นนี่แต่พวกเซียนพวกปู่ให้กันปู่ถ้าเฮาบ่สร้างบุญมันก็เข้าเดียวมันก็เบิด
ค่ะ ค่ะ
บุญบารมีก็สิมาแบ่งแผ่เมตตาให้ ญาติชมไปอยากให้ผู้นั้นเฮาก็สามารถเฮาเฮาให้ได้อืมถ้าเฮาบุญเฮาถึงนี่บารมีถึงนี่
ค่ะ อืม
ถ้าบ่ถึงเฮ็ดจังได๋มันก็บ่ได้คือเก่าอืม
ค่ะปู่
อยากให้ถือกอยู่มันก็บ่ถือกคือเก่า
ค่ะ
อืมมันเทียมมันหลายนี่บัดคนเป็นแสนสองแสนแม่นบ่อืมเรียกเขาปล่อยไปดิเออถ้าบุญบ่อีหลีนี่มันบ่ออกเด้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อย่างพวกคนเฮียน่ะเออ
ค่ะ
คนเฮียยามเขาเพิ่นก็เข้าคักแม่นบ่เ
ค่ะ
ค่ะ
ข้าคักกันคือเปิดบุญใหญ่แล้วมันได้มาแล้วมันก็บ่สร้างเพิ่ม อืม
ค่ะ
อืม
ก็ต้องฮอดผู้ผู้ปล่อย
อืม
ทั้งผู้ปล่อยทั้งผู้อันนั่นดิเออ
ค่ะ
ให้เที่ยเดียวมันก็ได้หลายแล้วมันก็เลยเบิดอืมเบิดไปมันก็บ่ใครเข้าบ่ใครหยังไปเออเฮาต้องสร้างไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ความเพียรภาวะภาวนาคือกัน
ค่ะ
อืมอันดับแรกอะคิดดีละคิดดีพูดดีทำดีเออมีเมตตาเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
พยายามจะโกรธจะขมมันก็มีแต่แนวดีๆอยู่แล้วแต่คนเออคนสิปล่อยสิว่าก็ยิ้มไว้รอด
ค่ะปู่ ค่ะ
<laughs> นี่คนเขาคอมเมนต์จังนั้นจังซี่เอออย่าไปสนใจเขานั่นไปเลยพยายามอย่าอย่าไปเฮ็ดนั่นผู้อื่นเขาเฮ็ดใจเขาเลย
ค่ะ
อืมก็เจ้าสิโกรธขมสร้างมันมันสิทุกข์มันสิเย็นเองเลยเขาน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมเขามาโกรธถ้าซุ่มโกรธนี่ซุ่มโลภโกรธโลภนี่ตะขวางเป็นทุกข์เด้พอตะขวางเครียดให้พวกนั้นพวกนี้นี่เออเขาย่างมาย่างไก่เอ้ยจะแม่นกูสั่งไปว่าที่บ้าน
ค่ะปู่ ค่ะ
<laughs> มันทุกข์ตะขวางอืมคือเขาเสยปล่อยไปเลยมันบ่เป็นหยังมันสิเป็นบุญบุญแก่เฮา
ค่ะปู่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไงนี่ล่ะเรียกอะมีแค่นี้ละอืม
ค่ะปู่
มักกะจัดบ่มักก็ผ่านซั่นตัว
ค่ะนี่ก็สรุปตัวเลขเลยเนาะปู่เนาะ
อืม แม่น
ค่ะก็สิมีบนก็สิมีสองเจ็ดเก้าแล้วก็สองเก้าสามเก้าค่ะพี่น้อง ส่วนล่างห้าเก้าห้าแปดสองเก้าค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับผู้ใดที่ย่านมันผิดมันพลาดอยากเอาชุดเต็มชุด
อืมเนี่ยสุดเต็ม
เงินล้านก็เล่นได้ได้อค่ะพี่น้องค่ะก็เอาไปพิจารณาได้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เนาะค่ะ
เน้นล่าง
ชุดเต็ม
เน้นล่างกันบน
ค่ะ
โอ้เน้นล่าง
เน้นเน้นล่างกันบนนะคะพี่น้องเด้อค่ะสิไปนักไปแน่นก็หยิบลอตเตอรี่ก็ไปหยิบทางเลขล่างหลายกอเนาะค่ะปูว่าเน้นล่างกันบนเด้อค่ะพี่น้องก็สิมีสองแปดสองเก้า ห้าแปดห้าเก้าสามแปดสามเก้าค่ะพี่น้อง เต็มชุดนั่นค่ะ ชุดเงินล้านนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะก็ขอบคุณปู่หลายๆนะคะเด้อสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะปู
อ่าเจริญเจริญสุขสมานทุก
สาธุ
คน
สาธุ